กลับเข้ามา คัมภีร์ปทรูปสิทธิ กันที่7กิพิธานกันข้อ 7.7 อุณาธิปัจจยันตนยะตอนที่1เปิดคัมภีร์ขึ้นมาครับ คัมภีร์ปทรูปสิทธิ กิพิธานกัน อุณาธิปัจจยันตนยะลำดับหน้าที่478ก็จะเหลืออยู่อีกประมาณ22หน้าก็จะจบครับ จบคัมภีร์22หน้าใช้เวลาเรียน10วันแต่มีเวลาเรียน8วัน ก็น่าจะจบเพราะบางตอนก็ไม่ยาก ดูนะครับ อุณาทิปัจจยันตนยะ คืออะไร นะครับคืออะไรไปดูครับ คืออันนี้ครับ อุณาทิปัจจยันตนยะวิธีของกิตกบทหรือกิตบท ที่มีอุณาธิปัจจัยอยู่ท้าย กลุ่มอุณาธิปัจจัยเนี้ยจะเป็นปัจจัยที่กระจายครับ แต่ละปัจจัยก็มีอุทาหรณ์ไม่มาก เป็นจำนวนปัจจัยที่หลายตัวพอสมควร นี่เราก็จะค่อยๆรู้ไปตามลำดับ สิ่งที่น่าสนใจในอุณาธิ นะครับก็คือเรื่อง กลุ่มธาตุ ธาตุไหนที่ท่านแสดงมาหลายครั้งจนพวกเราจำตัวธาตุ และก็อรรถของธาตุได้แล้วท่านไม่ขึ้นธาตุมาให้แสดงตัวอย่างเลย ธาตุใดที่ไม่เคยกล่าวทั้งในอาขยาตไม่เคยกล่าวทั้งในกิจ ตอนต้นๆท่านก็จะต้องขึ้นธาตุมาให้เห็นตัวธาตุใหม่ แล้วก็บางธาตุที่ปรากฏอยู่ในนี้อยู่ในหมวด พจนานุกรมธาตุหรืออนุกรมธาตุ ยังไม่มีก็มีต้องเพิ่มเข้า นะ แล้วก็ ธาตุใดแม้จะเคยกล่าวมาแล้วหลายครั้งแต่น่าสงสัย ว่าอัดว่าอะไรไม่คุ้นเคยอัดนานๆจะกล่าวที ไม่ซ้ำบ่อยเหมือนกับภูธาตุกะละธาตุประจะธาตุขมุธาตุพวกนี้ธาตุกล่าวบ่อยเพราะมีอุทาหรณ์ใช้ในพระไตรปิฎกมาก นะก็ท่านก็จะกล่าวธาตุนั้นซ้ำอีกเพราะเห็นว่าเป็นธาตุที่เข้าใจยาก นะครับทีนี้เราก็มาดูไปตามลำดับ ตั้งแต่ สูตรที่1ของคัมภีร์ปทรูปสิทธิกลุ่มอุณาธิกัน ซึ่งรวมอยู่ในกิพิธานกันในคัมภีร์ปทรูปสิทธิ ท่านบอกว่าอะทะต่อไปเห็นไหมครับเหมือนขึ้นกันใหม่เลยครับ ถ้าขึ้นหมวดใหม่เฉยไม่มีอาทะแล้วครับ แต่นี่เป็นกันใหม่รวบเข้ามาอยู่ในกันเดียวกันก็ต้องบอกว่าอาทะ อาถะต่อจากนี้ไปอุณาทโยปัจจัยทั้งหลายมีอุณะเป็นต้น มีอุณะเป็นต้นวุจจันเต อันข้าพเจ้าจะกล่าวหรือจะถูกกล่าว แล้วก็ท่านให้คำว่าธาตุยา ธาตุยาอีติบทว่าธาตุยา อธิกางโรตามไปไกลจนกว่าจะจบคัมภีร์ครับ หมายความว่าธาตุยาเนี่ยต่อไปไม่ค่อยมีหรอกครับคำว่าธาตุยาธาตุยาธาตุยา ก็เป็นสูตรแรกของอุณาธิกันธาตุยากัมมาทิมิโนสัญญายมโนปุเรทธาจะอิงไปเรื่อยใช่ไหม ก็มีธาตุยานะครับอยู่ในสูตรแรกก็ตามไป นะครับตามไปทุกที่อันนี้อุณาธิปัจจัยนะชื่อตามนี้นะเป็นชื่อเก่าแก่ที่ท่านตั้งเอาไว้นะ แล้วค่อยไปดูว่ามีอุณาปัจจัยที่ใดในจำนวนเนี้ยบอกว่าเป็นต้นแต่พอเป็นต้นจริงๆไม่มีอุณาธิมีแต่นุเป็นต้น นี่นุเป็นต้น นะครับ ทีนี้ ดูครับ มาดูตำราดูคำแปล อัฏฐะต่อไปอุณาทโยปัจจัยทั้งหลายมีอุณปัจจัยหรืออุ่นปัจจัยเป็นต้นมยาอันข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว แต่ธาตุยาอิติบทว่าธาตุยาอธิกางโรตามไปไกลขึ้นสูตร651สูตรแรกของอุณาธิกัน กาเล วัตตมานาตีเตนวาทโย นวาทโยกนุอาทโย วัตตมานาตีเตตัดสนธิออกเป็นสองบทครับวัตตมานา วัตตมานะ นะครับวัตตมานาบวกอตีเต วัตตมานาอตีเต ไม่ใช่วัตตมานาตีวัตตมาเนครับมันเป็นสมิงวิภัตนะครับวัตตมาเนอตีเตเป็นวัตตมานาตีเต นวาทโย ปัจจยาปัจจัยทั้งหลายมีนุเป็นต้น โหนติย่อมลง กาเลวัตตมาเนกาเลอตีเต นะครับกาเลวัตตมาเนกาเลอตีเต ใน ปัจจุบันกาลด้วยในอดีตกาลด้วย หรือในปัจจุบันกาลและอดีตกาลหรือจะแปลไปตามลำดับกาลว่าในอดีตกาลและปัจจุบันกาลอย่างนี้ก็ได้แปลไปตามลำดับกาลจริง นั้นสูตรนี้ก็เลยแปลว่าลงนุปัจจัยเป็นต้นในอดีตกาลและปัจจุบันกาลแปล
กาเลวัตตมานาติเตนวาทโย ลงนุปัจจัยเป็นต้นในอดีตกาลและปัจจุบันกาลกาเลวัตตมานาติเตนวาทโย ลงนุปัจจัยเป็นต้นในอดีตกาลและปัจจุบันกาลกาเลวัตตมานาติเตนวาทโยลงนุปัจจัยเป็นต้นในอดีตกาลและปัจจุบันกาล
สูตรนี้มี4บทเป็นปัจจยวิธิสูตร ในวุติบอกว่า อตีเตกาเลวัตมาเนจะคัมมะมาเนธาตุหินุปัจจโยโหติ แล้วก็อาทิสัทเทนะยุกตะมิ อิติอาทโยจะโหนติ นุปัจจโยเอาข้างหน้าก่อนแล้วกันนะ อตีเตกาเล การอันเป็นอดีตเมื่อการอันเป็นอดีต จะด้วย แล้วก็วัตตมาเนกาเล จะเมื่อการอันเป็นปัจจุบัน ด้วย คัมมะมาเนอันท่านรู้อยู่ นุปัจจโยนุปัจจัยโหติย่อมลงธาตุหิหลังจากธาตุทั้งหลาย ต่อไปครับ ยุกตะมิอิติอาทโยปัจจยาปัจจัยทั้งหลายมี นุ มียุมีกตะและมิ ดังนี้เป็นต้น โหนติย่อมลงจะด้วย อาทิสัทเทนะด้วยอาทิศัพท์ในสูตร ตอนนี้สูตรนี้ว่าไปแล้ว ยุนุปัจจัยลงในสูตรและยุกตะมิลงในอาทิศัพท์ในสูตร มีสูตร นี้กล่าวถึงปัจจัยได้ถึง4ปัจจัยแต่ก็ยังเป็นต้นนะครับ4ปัจจัยเป็นต้นครับ ยุกตะ มิอิติอาทโยมีอาทโยอีกอยู่ มีเป็นต้นอีกยังแสดงว่าปัจจัยที่จะลงด้วยสูตรนี้ยังมีอีกครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างเลยครับ กลุ่มนุปัจจัยครับ มาดูนะกลุ่มนุปัจจัยนะกลุ่มนี้เป็นนุปัจจัยไปถึงไหน เริ่มที่นี่ครับนะ กลุ่มนุปัจจัยไปจบย่อหน้า จบที่ตาลุ ใช่ไหมต่อไปครับยังมีอีกครับเนี่ยครับ มาจบที่นี่ครับกลุ่มนุปัจจัย นะนี่กลุ่มนุปัจจัยนะ ต่อไปกลุ่มยุปัจจัยครับ นี่คือย่อหน้านี่กลุ่มยุปัจจัย ต่อไปกลุ่มกตะและมิปัจจัยครับกตะมาถึงแค่นี้ มิมาถึงตรงนี้นะกลุ่มนี้มี2ปัจจัยย่อหน้านี้นะ นี่กตะมาถึงนี่แล้วก็มิมาถึงนี่ มีอุทาหรณ์น้อย ทีนี้มาดูไปตามลำดับ กลุ่มนุปัจจัยครับ เริ่มตั้งแต่กังระกะระเน ธาตุนี้เป็นธาตุตัวแรกที่แสดงก็เลยต้องกล่าวทั้งที่กระธาตุ เจอมาแทบจะทุกปัจจัย นะกระธาตุกระธาตุมาตลอด กลุ่มนุปัจจัยครับกังระกะระเนในการกระทำ กางรุคือตัวอย่างวิเคราะห์ว่าอากาสิได้กระทำแล้ว ผู้กระทำแล้วอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผู้กระทำแล้วเป็นอดีตครับ กังโรติผู้กระทำอยู่เป็นปัจจุบัน จะใช้อัดไหนก็ได้แล้วแต่เรื่องเพียงแต่ว่านุปัจจัยลงได้ในสองการ ถ้าท่านกล่าวเป็นอดีตอย่างเดียวก็ใช้เป็นอดีตถ้าท่านกล่าวเป็นปัจจุบันอย่างเดียวก็ใช้ปัจจุบัน นะครับดังนั้น อิติอเถในอัดนี้ นุปัจจโยลงนุปัจจัยหรือนุปัจจัยโหติย่อมลงณโลโป ณของนุ มีณอนุพันธ์จึงต้องเรียกว่าการิตะครับ แล้วก็ลบณการิตะ ลบณการิตะแล้วก็วุฒิ สระของธาตุการธาตุก็วุฒิอะเป็นอา ประกอบกันเข้าก็เลยได้สำเร็จรูปเป็นกางรุครับ กางรุ นี่ครับ กางรุแปลว่าช่างครับ หรือแปลว่า ผู้กระทำแล้วในอดีตผู้กำลังกระทำในปัจจุบันแต่ช่างระดับไหนนี่ครับท่านอธิบายคำหลังไว้ว่า10 ปี 10 ปีมาจาก10ปัง บวกอีอชตนีครับไม่ใช่บวกอีอสถิไม่ใช่อชตนีบวกอีอสถิ คำว่ากางรู้แปลว่า10 ปี10 ปีแปลว่าผู้มีศิลปะในการกระทำครับ จะทำอะไรก็เน้นเรื่องศิลปะ ดังนั้นคำว่ากางโรก็แปลว่าช่างคำว่ากางระโกก็แปลว่านายช่างแต่กางรุนี้แปลว่าช่างผู้มีศิลปะครับ หรือผู้มีศิลปะในการกระทำนั่นเอง จึงจะเรียกว่ากางรุนะครับไม่ได้ช่างทั่วไป ส่วนรูปว่ากางรูและกางระโวนั้นท่านแสดงเอาไว้ ในการลงวิภัตนามจำแนกเหมือนภิกขุศัพท์ครับ ภิกขุภิกขุภิกขโวเห็นไหมครับ เหมือนกันนะเป็นปุงลิงครับ แล้วในช่างอิทธิลิงมีไหมครับ คนที่เป็นช่างอิทธิลิงมีไหม มีไหม เคยเห็นช่างเป็นผู้หญิงไหม นะแต่บาลีไม่ค่อยมีใช้ครับ แม่ทัพมีผู้หญิงไหมครับ ฮะ ทำไมเรียกแม่ทัพ ผู้ชายก็เรียกแม่ทัพทำไมไม่พ่อทัพ อยู่ที่คำนิยมไหมครับคำนิยมใช้เป็นอิถีลิงคำนิยมใช้เป็นปุงลิง ท่านแสดงอุทาหรณ์เฉพาะปุงลิงครับ ไม่ได้แสดงอุทาหรณ์ อย่างภิกขุนั่นแหละครับภิกขุเป็นผู้หญิงมีไหม มีก็ไปลงปัจจัยในอิถีลิงเอาละครับได้รูปมากลางรุนะครับส่วนกลางรูการะโวไปจำแนกวิภัตเท่านั้นครับ ต่อไปขึ้นธาตุใหม่ วา วานี้ก็เคยว่ามาแล้วนะครับวาธาตุเนี่ยครับคติพันธเนในอัตว่าคติไปพันธนะแปลว่าผูกพันผูกมัด วิเคราะห์สองการ อวายิ ลืมครับ อวายินี่ครับอวายิวายติ ไปแล้วและกำลังไปเมื่อก่อนก็ไปเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่เลิกไปเลยไปอยู่นั่นแหละอะไรครับวายุ วายุภาษาไทยแปลว่า พายุใช่ไหม วายุพายุใช่ไหม ภาษาไทยเอาวอแหวนเป็นวอพานตามวิธีของบาลีเลยครับเขียนใส่ไปด้วยครับพายุ ภาษาไทยไม่ค่อยเรียกวายุแต่ก็มีเหมือนกันนะวายุพักพวกกินลมใช่ไหม วายุพักก็คือมี ลมเป็นอาหาร ทีนี้มาดูวายุนะครับยอยักษ์มาจากไหนท่านสั่งแนะนำเอาไว้ข้างหลังว่า อายาเทโส ให้อเทศสระอา ของวาธาตุเป็นอายะ ด้วยอาการันตานมาโยนะครับ อาการันตานมาโย สูตรนี้นะครับ ต่อไปสัทธาธาตุในอ่านว่าอัสสาทเน อัสสาทเนก็แปลว่าชอบยินดีพอใจปรารถนาครับ วิเคราะห์เป็นกรรมเห็นไหมครับอันนี้วิเคราะห์เป็นกรรมแต่ก็เป็นปัจจุบันนะ <coughs> ในตอนนี้เราพูดถึงการสองการคืออดีตการและปัจจุบันการอนาคตไม่มี ได้แค่สองการไม่ได้สามการ แล้วก็วิเคราะห์ให้เป็นกรรมนะครับ อัสสาทียติ สิ่งที่คนทั้งหลายชอบใจ ยินดี นะครับ สาธุชื่อว่าสาธุ สาธุแปลว่าขนมครับ ขนมหรือของหวานนะครับขนมใส่เข้าไปขนมด้วยนะครับ ขนม ขนมของหวาน